ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเตือนทั้งหมดเป็นสิ่งที่มาจากความจริงใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตผมเนี่ยท่านกวนอูไม่เคยสอนอย่างอื่นเลยนอกจากให้กระทำตัวเองให้ดีแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมและการกระทำของเรา เพราะฉะนั้นนะครับทุกวันนี้ทำไมเราทำดีแล้วเราไม่ค่อยได้ดีก็เพราะว่าเวลาที่เราทำดีเราชอบดูคนอื่น
อืม
พอเราทำปุ๊บคนอื่นไม่ทำเราก็นั่งด่าเขาดูสิฉันทำอยู่คนเดียวอีนั่นไม่ทำเลย
ครับ
แล้วคุณมันจะได้ยังไง นะครับผมเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ต้องตั้งใจทำใจจดใจจ่อกับสิ่งที่ทำชีวิตคุณจะถึงดีขึ้นได้ถ้าไปทำบุญแล้วมัวแต่ดูว่าคนนั้นทำมากฉันยอมไม่ได้ฉันจะต้องทำมากกว่าเขาแค่จิตเป็นอกุศลแบบนี้ชีวิตมันก็แย่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วจะไปทำบุญเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นการทำบุญทุกอย่างไม่ได้สำคัญที่เงินมากเงินน้อยไม่ได้สำคัญว่าคุณไปเป็นขโยงหรือไปเพียงแค่คนเดียว
อืม
อืม
ทุกอย่างสำคัญที่คุณมาทำด้วยเจตนาที่ดีหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้าตราบใดที่คุณมาเจตนาที่โลภทำบุญ5 บาทขอลอตเตอรี่50 ล้าน
อืม
อืม
มึงก็ไปขอที่อื่นเถอะนะฮะพ่อแม่ยังให้ไม่ได้เลย
ครับ
เออ
แล้วท่านจะให้เราได้ยังไงเพราะ
อืม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ชะตาของเราเองใครที่ชอบเล่นหวยฟังเรื่องนี้ไว้นะเวลาที่คุณไปขอหวยเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณไม่ได้หรอกถ้าให้ได้จริงอ่ะอีที่ไปขอทั้งหมด50 คน60 คนต้องถูกรางวัลที่1หมดมันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนที่ถูกหรือไม่มันขึ้นอยู่กับวาสนาและบุญที่คุณทำมาเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปขอโดยไม่ดูตัวเอง
อืม
สิ่งที่คุณขอคือการเอาชีวิตที่คุณจะมีล่วงหน้าเนี่ยเหมือนการเบิกเงินล่วงหน้ามาใช้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวาสนาคุณหมด คุณไปดูได้เลยครับคนที่ถูกรางวัลที่1ถูกลอตเตอรี่ใหญ่ๆชีวิตไม่มีความสุขเลย
อืม
ได้เงินไปไม่ถึง3 วันกลับมานั่งขอทานเหมือนเดิม
ครับ
ได้เงินไปไม่กี่วันถูกคนตามทวงหนี้มากมายได้เงินไปไม่กี่วันญาติพี่น้องเป็นเหมือนอีแร้งมาลุมถึง
เออ
เพราะอะไรเพราะคุณยังไม่สมควรที่จะได้มันแต่คุณอยากที่จะได้เมื่อคุณได้วาสนาไม่มีบางคนตายโหง
ครับ
ยังไม่ทันไปทำบุญเลย
อืม
บางคนชีวิตก็ถูกทับถมด้วยนี่แหละคนในบ้านเราเองสุดท้ายแล้วเงินนั้นก็คือเงินร้อนที่คุณจะเก็บไม่อยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้แต่พองามไม่ต้องไปขออะไรนะครับเราทำไปเข้าบุญเรามาถึงวาสนาเรามาถึงเงินบุญที่เราทำไว้มันก็จะกลับมาตอบแทนเราเอง
อืมทั้งหมดนี้คือข้อคิดดีๆนะครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะฮะและที่สำคัญครับใครอยากโชคดีตลอดทั้งปี
ครับ
นะฮะวันนี้เราอยู่ที่ลานย่าโม อยากให้ทุกคนมาร่วมกันสวดมนต์ข้ามคืนปีใหม่นี้ นะครับการสวดมนต์ที่ดีการทำบุญแล้วจะต้องได้กุศลเราจะต้องรู้จักอุทิศให้คนที่ควรคุณค่าก่อน
อืม
อื
เราสวดมนต์เสร็จแล้วเราถวายพระพรในหลวง เราถวายพระพรทวยเทพทั้งหลายที่ปกปักรักษาเมืองโคราช
อืม
เมื่อเรามีจิตคิดดีแล้วกุศลจึงบังเกิด
อืม
เราค่อยอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นค่อยอุทิศให้ตัวเองด้วย
อืม
นะครับ อุทิศให้ใคร อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรตัวนี้ เราบอกไปเลยว่า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นร่างกายตัวนี้ ใช่ไม่ใช่ เพราะมีคุณทุกวันนี้คุณถึงทั้งทุกข์และสุขไงครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นเพราะร่างกายตัวนี้คือเจ้ากรรมนายเวรที่น่ากลัวที่สุด
ครับ
หิวก็ต้องหาให้มันกิน
อืม
ป่วยก็ต้องรีบไปหาหมอ เห็นเขามีบ้านตัวนี้ไปมองเมื่อไหร่กูก็อยาก เห็นเขามีรถตัวนี้ไปมองเมื่อไหร่กูก็อยาก
ครับ
สุดท้ายไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา พอไม่ได้ทั้งสองอย่างก็ฆ่าเขาเลยเพื่อไปปล้นเขามา
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นคนที่ทำเร็วที่สุดก็คือเรา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นปีใหม่แล้วเริ่มต้นนะครับ สวดมนต์ข้ามคืน เวลาสวดนะฮะเอา 5 ทุ่มครึ่งก็ได้
ครับ
นะครับ ข้ามไปถึงเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนเมื่อไหร่ก็เรียกว่าวันใหม่ก็เรียกว่าสวดมนต์
ข้ามคืน
ข้ามคืนนั่นเองครับ
อืม นะ
ให้เป็นเคล็ดลับไว้
เป็นเคล็ดลับ
ส่วนการพูดจาวาจาใดไม่สุภาพในวันนี้นี้ต้องขออภัยครับ เพราะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอรรถรสในการพูดคุย
ฝึกให้ได้อรรถรส
ครับ
นะฮะ เพราะว่าริวทำไมริวถึงรู้ไหมว่าคุณชอบ เพราะว่าคุณติดเรื่องแรงเงา
โปรโมทอีกอะ
พระ
เป็นกันทั่วประเทศนะฮะ
นางเอกด่านางอะไรนะชื่ออะไรนะนพนภา
ครับ
จำแม่นจังเลยนะ
เธอ ฉันโกรธแล้วนะ ถามว่าคุณจะดูไหม ไม่ดู
ไม่ดูไม่ดูครับ
นะฮะต้องด่ากันแรงๆถึงดู เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาจริตตรงนี้มาเป็นอรรถรสในการพูดคุย เพราะฉะนั้นถ้ามีวาจาใดล่วงเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นเพียงความหวังดีที่อยากให้ทุกท่านนั้นเนี่ยได้ฟังแล้วเข้าใจนั่นเอง
อ่าผมอยาก
อืม